ผมก็เคยเป็นหนึ่งในนั้นคนที่ถูกด้อยค่า เขาให้ผมไปอยู่ดูแลคนป่วย ผู้ป่วยติดเตียงผมต้องคอยไปเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้เขา
นี่นะครับชีวิตพลทหารนะครับดูครับต้องมาทำอะไรบ้างครับ ต้องมาซักกางเกงในเสื้อในให้เมียนายนะครับ
ภาพของประชาชนที่คิดเกี่ยวกับทหารเกณฑ์และทหารกองประจำการ คือการปฏิบัติภารกิจเกี่ยวกับการป้องกันประเทศ แต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่เลยฮะมันมีทหารกองประจำการจำนวนหนึ่งที่ถูกไปจัดสรรทำหน้าที่อย่างอื่น เขาเรียกว่าพลทหารรับใช้ เอาทหารไปทำหน้าที่ทหารไปปกป้องประเทศ ไปลาดตระเวนเพื่อความมั่นคงของราชอาณาจักร อย่าเอาทหารไปขัดรถไปเลี้ยงไก่เลี้ยงนก
ผมคิดว่าการปฏิรูปกองทัพมีความจำเป็น การจัดซื้อจัดจ้างนะครับอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัย ซึ่งจะทำให้ความเสี่ยงและการสูญเสียของพี่น้องทหารของพวกเราเนี่ยลดน้อยลง และที่สำคัญที่สุดครับ นอกจากอาวุธที่ทันสมัยการส่งเสริมอุตสาหกรรมป้องกันประเทศแล้ว สิ่งที่ลืมไม่ได้คือสวัสดิภาพนะครับและสวัสดิการทหารทุกระดับชั้นแหละครับ เราจะต้องทำให้ทหารทุกคนเนี่ยมีสวัสดิภาพที่ดี ไม่ถูกรังแก ไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบนะครับ จากระบบใด ๆ ที่กดทับเราอยู่นะครับ จะต้องปราศจากระบบพวกพ้อง ระบบอุปถัมภ์นะครับ ที่กดขี่บีทาพวกเรา จะต้องไม่มีทหารชั้นผู้น้อยคนใดถูกซ้อมทรมานในค่ายทหาร และที่สำคัญที่สุดสวัสดิการครับ ปัญหาหนี้สิน ผมว่าได้เวลานะครับที่ผู้บังคับบัญชานะครับจะต้องใส่ใจและแก้ปัญหาเพื่อทำให้ คุณภาพชีวิตนะครับและความเป็นอยู่นะครับ ตลอดจนลูกหลานลูกเต้าครอบครัวของทหารเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และเนี่ยฮะคือการปฏิรูปกองทัพที่เราต้องการ
คุณน้ำนิชนันวังคหาสซึ่งเป็นอดีตผู้สมัครสสชลบุรีเขต10ของพรรคประชาชนบอกว่ามีทหารบกค่ายแห่งหนึ่งในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะถูกทำร้ายร่างกาย ขอให้ผู้บังคับบัญชาช่วยตรวจสอบหน่อย
เราต้องยอมรับความจริงว่าในวัฒนธรรมรั้วค่ายทหารทุกวันนี้ยังไม่มีสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น ถ้าเกิดว่าผู้ใต้บังคับบัญชาสอบถาม หรือพูดจาอะไรก็ตามที่จะแสดงความเห็นเนี่ยจะโดนเพ่งเล็ง เราอยากเห็นการปฏิรูปกองทัพ เราอยากเห็นกองทัพในรั้วค่ายทหารเนี่ยมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกในการพูด ก็จะยังทำหน้าที่เท่าที่เราสามารถทำได้เป็นจิตอาสาให้น้องๆได้มีที่ระบายของหลาย ๆ คนที่ไม่กล้าแสดงความคิดเห็นนะคะ
นอกจากการพูดเรื่องสิทธิ์นะคะ เรื่องสวัสดิการ เรื่องการทุจริตในกองทัพ ท่านจะเห็นได้ว่าเราแทบจะเป็นพรรคการเมืองเดียวที่เวลาพี่น้องทหารชั้นผู้น้อย มีข่าวโดนซ้อม โดนกระทืบ หรือว่าบางคนเนี่ยถูกทำให้เสียชีวิต เราเป็นพรรคการเมืองเดียวที่ออกมาพูดเรื่องราวเหล่านี้
ทหารทุกคนในเขตดุสิตเลยด่าทุกตัวเลย
เมียทหารทุกคนทุกแฟลตในเขตดุสิตเลย
ดุสิตบางซื่อในค่ายทหารทั้งนั้น
เป็นอะไรทุกรอบเลยเป็นอะไร
ดีๆไปแพ้ที่ค่ายทหาร
แพ้ที่มึงนั่นแหละมึงอยากบ่อนแซะหรือไงไม่อยากอยู่สถาบันทหารเหรอ หรือมึงมาเป็นทหารทำไมถ้าอย่างนั้นน่ะ
ขอบคุณพี่น้องทหารทุกคนนะครับที่ยังคงตัดสินใจเลือกพรรคประชาชนพรรคประชาชนจะทำงานอย่างเต็มที่ครับเพื่อปกป้องศักดิ์ศรี สวัสดิภาพ และก็ศักยภาพของทหารไทยทุกคนครับ
พรรคประชาชนสู้ๆครับ ผมเชื่อว่าประเทศเปลี่ยนได้ครับ